ผมคิดว่าคุณตั้งใจจะปาดเขา เพื่อให้ลุงนั้นหยุดรถแต่ลุงเขาไม่รู้เรื่องคิดว่าจิโกมา ป่วนเขาหรือเปล่า นะครับเขาก็ยกมือไหว้ไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับมา ต้องใจเย็นลูกนะใจเย็น และดีว่าเป็นลุงนั่นนะ ดีว่าเป็นลุงกับป้านั่นนะ หนูถึง ไม่มีเรื่องนะลูก แต่ถ้าไปเจอ คนที่มันลุงที่เขาอารมณ์วู่วามแบบหนูล่ะ มันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวกันไปใหญ่ นะครับ ไม่ได้อย่าไปมองเห็นคนแก่แล้วก็ ไอ้แก่นี่ขับรถ นะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ชกกันลูกมันมีเครื่องช่วยมันมีเครื่องช่วย นะ ไม่ได้ลูกต้องใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ นะฮะขอโทษขอโทษยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษครับนะครับผมก็ขอโทษถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ขอโทษครับ แต่ถ้ายังเดินเข้าหาผมอีกนี่ เริ่มจะไม่ขอโทษแล้วนะ เริ่มจะไม่ขอโทษแล้วนะครับ แล้วลุงเขาไม่ลงจากรถเนี่ยถูกแล้ว ผมก็แนะนำ FC ผมว่าเวลามีอุบัติเหตุเนี่ย จะจอดรถ ได้อย่าไปลงจากรถครับลงจากรถเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นฝ่ายไปก้าวร้าวใส่เขา นะครับ แต่เราไม่ขับหนีนะครับก็จอด นะครับมีอะไรก็เปิดกระจกคุยกันมีอะไรเราก็ยังหลบได้อะไรได้นะครับยังหลบได้ลงไปเดี๋ยวมันต่อยหงายท้องเข้า นะครับ หรือมันมีของมีอะไรเราก็ไม่รู้นะครับอยู่ในรถเราได้เปรียบนะครับ ผมก็แนะนำว่าลุงเขาทำถูกแล้วครับที่อยู่ในรถนะครับ ที่อยู่ในรถเป็นผมผมก็ไม่ลงแล้วครับ ไม่รู้ว่าคุณ จะควบคุมอารมณ์ได้ขนาดไหน เพราะนั้นหนูอย่าไปคิดว่า เห็นเขาเป็นคนแก่แล้ว เราจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ลูก แค่บีบแตรใส่กันปีนเสียงดังมันยังตามไล่ยิงกันเลย นะครับ ไม่ได้ลูกไม่ได้ต้องใจเย็นหน่อยนะลูกนะต้องใจเย็นหน่อย แล้วไปขับรถ ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ยโทษ ถึงจำคุกนะลูกนะ ไม่ใช่โทษปรับนะครับ ไม่ใช่ขับรถประมาทหน้าหวาดเสียวนะ อย่าครับทะเบียนรถผมก็นครสวรรค์เนี่ยอย่าไปคิดว่าคนบ้านนอกบ้านดอนนะลูก ต้องคิด ผมนี่เวลาใครมาปาดผมนี่นะผมก็ปล่อยไปเถอะผมก็ค่อยๆตามไปนะเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุจะได้ช่วยกันเก็บศพ จะได้ช่วยมาเก็บศพนะ หนูเป็นแค่ผู้สมัครสท นะครับเป็นแค่ผู้สมัครสท นะครับ คุณพ่อหนูก็ไม่ได้ใหญ่โตมาจากไหนอ่ะเป็นแค่ นายกเทศบาล นะลูก หนูเข้าใจผิดลูกกบน่ะมันใหญ่ในกะลา หนูเข้าใจกบใหญ่ในกะลาไหม อยู่ในกะลาอยู่ในเขตอำเภออยู่ในเขตตำบลหนูก็คิดว่าหนูใหญ่ครับกะลาแล้ว เปิด โลกกว้างออกมาแล้วก็ มันมีใหญ่กว่าเราเยอะนะครับ ต้องพยายามเรายิ่งเราเป็นนักการเมืองต้องพยายามเป็นนอบน้อมถ่อมตน นอบน้อมถ่อมตนยกมือไหว้นะครับจริงใจนะครับไม่ได้เป็นหลานผบ.ตร.หาอะไรหรอก นะครับ ก็รู้จักครับ ให้ตายผบ.ตร.มันก็รู้จักคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับ คนมาถ่ายรูปกับมันก็เยอะมันไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานอะไรแต่มันเอาไปเบ่งใส่ตำรวจไงอันนี้เป็นข้อเสีย นะครับ เป็นข้อเสียหนูนะครับ ต่อไปก็เข้าหน้าผบ.ตร.เขาไม่ได้แล้ว มันไม่ได้เป็นหลานผบ.ตร.ผมเชื่อว่าคดีนี้ตำรวจตั้งข้อหา ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับโดยใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะ ผมเชื่อว่า ศาลท่านจะริบรถยนต์ครับแล้วก็มีโทษจำคุก ส่วนเขาไปเยียวยาค่าเสียหายให้ลุงกับป้าจนเป็นที่พอใจลุงกับป้าไปแถลงศาล โทษจำคุกอาจจะรอลงอาญาผมทำนายเขาไว้อย่างนี้นะครับผมทำนายเขาไว้อย่างนี้นะครับ ตำรวจไม่กล้าบิดคดีแล้วครับ สื่อมวลชนสังคมสนใจขนาดนี้ถ้าบิดก็ไอ้ตำรวจนั่นเดินตูดบิดเลยก็แล้วกันนะครับ จบชีวิตเลยนะครับ จบชีวิตเลยนะครับไอ้ตำรวจนั่นจบชีวิตเลย เพราะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาตำรวจทำตรงๆครับ ทำตรงๆ นะครับ พ่อเขาอาจจะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ดีนะครับเขาทำอะไรไม่ได้ครับพนักงานสอบสวนถ้าผู้กำกับมาบังคับนะเอาข้อมูลมาให้ผมนี่ ท่านเอาข้อมูลมาให้ผมนี่ นะครับ ว่ามีผู้ใหญ่คนไหนบังคับท่าน ว่าให้ทำคดีอย่างนี้ ท่านเอาข้อมูลมาให้นี่นะครับ เอามาให้ผมเลย ผมจะได้ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยไปเลยนะครับ ทำตรงๆครับน้องพนักงานสอบสวนทุกท่านนะครับอย่าไปสนใจ ผู้บังคับบัญชาที่จะสั่งการมานะครับ เดี๋ยวเขาก็เกษียณ ปีสองปีเขาก็เกษียณกันหมด แต่หนูยังเป็นตำรวจอยู่อีกนาน แล้วเรื่องนี้ถ้าใครมาสั่งการให้หนูบิดเบี้ยวเรื่องคดี หนูไปพบผม ที่สำนักงานคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ผมจะรับเรื่อง และตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยผู้บังคับบัญชาท่านนั้น ทุกระดับชั้นนะครับที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ อ้าวใครจะกล้า ใครจะกล้า นะครับไม่กล้าแล้วครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ สั่งแล้วว่าทำไปเลย ทำไปตามตรง หมั่นไส้ด้วยผมว่าไอ้ตายมันหมั่นไส้ด้วยท่านผบ.ตร.ตายนะครับ หมั่นไส้ด้วยไอ้เหี้ยมาอ้างชื่อกูพากูเดือดร้อน นะครับไปอ้างเบ่งกับตำรวจนะครับ แล้วไปถามชื่อเขา นะครับ โอ้โหพ่อมึงใหญ่นักเหรอ ไอ้บรีด ตายห่าแล้วลูก เอาความซวยมาให้พ่อแท้ๆเลย นะครับ เอาความซวยมาให้พ่อ เวรกรรมนะครับก็ ชาวบ้านก็พิจารณานะครับเลือกเป็นคนนะครับบางทีพ่อนิสัยดีลูกนิสัยไม่ดี บางทีลูกนิสัยดีพ่อนิสัยไม่ดีก็ดูเป็นคนๆนะครับอย่าไปเหมาตระกูลเขานะครับ อย่าไปเหมาตระกูลเขานะฮะ มา โอ้โห ผมไม่อยากจะไปเรียกพีทแล้วก็ <laughs> ผมเรียกไอ้บรีดครับ <laughs> เรียกบรีดนะมาเด็กมันยังเด็กอยู่นะครับ มันก็ดี แต่ถามวันข้างหน้าเขาจะกลับเนื้อกลับตัวได้ไหมผมว่าเขาก็ จากสายตาผมดูเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรครับ นะไอ้เหี้ยๆกว่านี้มีเยอะครับ ที่ผมผ่านมานะเหี้ยๆกว่านี้มีเยอะนะครับ มา ไอ้นี่มันก็ยังไม่ได้กลางอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความรู้สึกของไอ้พีทนี่มันมองว่ามันถูกอ่ะมันเป็นฝ่ายถูกอ่ะ แล้วมันก็ตั้งใจจะ ปาดหน้าให้เขาหยุดให้ได้นะครับมันเข้าใจว่ามันเป็นฝ่ายถูกแต่สังคมเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเนี่ยนะครับ สังคมเขาไม่ได้มองอย่างนั้นหนูต้องดูกระแสสังคมด้วย ไม่นั้นรถทัวร์จะเข้าไป นะครับ รถทัวร์จะเข้าไป ตำรวจนี่ไปเบ่งไม่ได้ ขี้โมโหไงนะครับขี้โมโหควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาไม่ช่วยหรอกครับผู้ใหญ่ เขาไม่ช่วยอ่ะ นะครับ มีลูก อดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านหนึ่งนะครับ ชอบขับรถเร็ว ชอบขับรถเร็วครับ มันเป็นนักแข่งรถครับ คุณพ่อเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านยังไม่ช่วยลูกท่านเองเลยนะครับ แต่เขียนนามบัตรติดไว้หน่อยว่า อย่างไงอย่าเอามันถึงเป็นถึงตาย นะครับ อย่า